เกษตรกรไม่ต้องกังวล เพราะปีนี้จังหวัดเชียงใหม่มีน้ำต้นทุนเพียงพอสำหรับบริหารจัดการในเขตชลประทาน และสามารถดูแลการปลูกพืชตามคำแนะนำได้อย่างเต็มพื้นที่ รวมถึงน้ำใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคในปีนี้มีเพียงพอสำหรับความต้องการของพี่น้องประชาชนด้วยเช่นกัน
ปีนี้เรามีน้ำต้นทุนที่มากเพียงพอที่จะใช้บริหารจัดการทั้งในเขตชลประทานเนี่ยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ ก็จะไม่ไม่ขาด แล้วก็การห้ามการตั้งข้อจำกัดก็จะมีน้อยกว่าปีที่แล้ว ก็จะดูแลให้ปลูกพืชที่อยู่ในการในคำแนะนำเนี่ยได้ได้เต็มพื้นที่ชลประทานครับ แล้วก็อย่างที่สองคือน้ำอุปโภคบริโภคทุกทุกการประปา ยืนยันว่าไม่มีขาดครับทั้งจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ส่วนพื้นที่นอกเขตชลประทานก็จะมีการจัดหาแหล่งน้ำเพิ่มเติมให้ ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่ได้ร่วมมือกับสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติในการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาทั้งภัยแล้งและอุทกภัย พร้อมเตรียมมาตรการรองรับ
การแก้ไขปัญหาในเรื่องของอุทกภัยหรือภัยแล้งตรงนี้เนี่ยก็ได้ร่วมมือกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นอย่างดีอยู่แล้ว อย่างในปีนี้ที่ผ่านมาในเรื่องของปัญหาอุทกภัยที่ผ่านมาตรงนี้เนี่ยทางจังหวัดเชียงใหม่โดยทางท่านผู้ว่านิรัตน์เนี่ยนะครับก็ได้ร่วมกับทางสนชในการประสานงานในเรื่องของการที่จะดำเนินการในเรื่องของการแก้ไขปัญหาตรงนี้แล้วก็ขับเคลื่อนในเรื่องของมาตรการรองรับมือฤดูฝนตรงนั้นอย่างเต็มที่ณขณะนี้ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ได้ขับเคลื่อนในเรื่องของสิบมาตรการรองรับมือฤดูแล้งที่จะดูแลพี่น้องประชาชนด้วย
สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติยังมีโครงการที่สำคัญเพื่อแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนอีก หก โครงการ เพื่อสร้างสมดุลน้ำอย่างยั่งยืน ให้การแก้ไขปัญหาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน